โอ้ยเขาเป็นปลูกไก่เถียงไก่กินเบิด
หลายๆซ้ำ
แอนอยู่นะนะดี
แต่ว่าขอให้มันยาวเลยโอ้ยตัดมวน
แอน
อันที่แรกขึ้นมาลมนี่มา
ลม
มาเท่ามาสิ
มันสั่นเลย
อืม
โอ้
ขึ้นสมเมียนั่นพม่ามันขึ้นนี่สามทุ่มน้ำไหลยาวๆ
เฮ้ย ที่นั่นบ่อยู่
อืม อีแม่บัก
นี่บ่
อีแม่บักกันนั่นละ
แม่บอกนาเวบ่
อืม
แม่บักกัน
ข้อเดือนได้ครับตัวนี้
ผมว่าอีกเขาก็หกเจ็ดเดือนกว่าเนาะ
เจ็ดเดือน สมเมียนี่แหละครับ
กำลังหก
วัวบราห์มันร้อยเลือดร้อย
จอยไปมาว่า ว่าว่ามันหลายเบิ่งอย่างมันยังมันเนาะ
ว่า
คือสิเบิ่งเขาแย่งไฟเบิ่งหมด
ขึ้นเมื่อคืนสามทุ่มครับ
เขามาเมื่อเช้ายังมีน้ำแน่อยู่หรอก จะจะขึ้นน้ำเลยนะ
บ่ห่อบ่ยังบ่
อืม
ที่นี่มันคือได้
ที่ได้ขึ้นไปเรื่อยๆหาตลอด
อืมคอยอยู่ก่อน
เอาเอาไว้ก่อน
นี่นี่
ยกเลย
รั้วเหล็กครับเฮ็ดให้งัวยางครับยามฝน
โอ้ย สองสามสามแม่นี่ แม่คนรู้ติดตาม เฮ็ดปอกเหนียวนี่มัน ให้ปอกเก้าปอกเรียกว่าสามร้อยหรือหนึ่งนี่หรอ ปอกปอกส่วนนี่หรอ นี่แล้วปอกพอไอ้กอกขอบนี่มัน
เราจะมาตรวจระบบสืบพันธุ์ก่อนนะครับก่อนที่ผสม
วันนั้น ไม่เคยเกียร์บอกเออเกียร์จอก็ได้นั่น
นะครับเครื่องตรวจครับ
พอดี มายุค่าอะไรพวกนี้
ตรวจก่อนนะครับว่าจะผสมได้บ่ได้
นั่นเอาใส่พอดี
ตัวนี้เป็นเลือดลอยนะครับ
ห่อรักบ่ ตัวละบ่ นางที่นี่
ยังไม่พร้อมผสมนะครับรอบหน้าค่อยว่ากันใหม่
อืม อันนี้มันคือนี่
รอบนี้ดูแลสุขภาพก่อนครับ
ยังเคยส่งปี
บำรุงไว้ก่อนครับรอบหน้า ค่อยทำการผสมกัน